สวัสดีครับ พบเจอกันกับผมอีกแล้วครับ เด็กบ้านนอกเหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดิน เดินเลาะชมดูนะครับ เดินเลาะชมดูวันลองไฟ ของวันงานศาลเจ้าพ่อนะครับ เริ่มวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เดี๋ยวผมพาเดินเลาะชม วันลองไฟของงานก่อนครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับในศาลา ตอนนี้เป็นวันก่อนวันเริ่มงานหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็เป็นวันงานนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายเก็บบรรยากาศก่อน วันงานจริงๆจะเริ่มวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง มิถุนาถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ งานประจำปีของจังหวัดสมุทรสาคร งานศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ฝั่งร้านค้าร้านขายครับ บูธร้านค้าซุ้มอะไรต่างๆ ก็จะ ตั้งของลงของอยู่ประมาณนี้ บรรยากาศก่อนวันงานก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม จุดตรงนี้จะเป็นลานถ่ายรูป คร่าวๆนะครับ เป็นลานถ่ายรูปถนนคนเดิน ประมาณนี้นะครับ งานจะเริ่มวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก
Wow.
เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆนะครับ ร้านค้าร้านขายอะไรต่างๆ กำลังลงซุ้มจัดซุ้มนะครับ ขายของ เป็นบูธเล็กๆนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกของใครของมัน เดินชมบรรยากาศคร่าวๆก่อนวันงานหน่อย ตรงนี้บรรยากาศตรงนี้จะเป็นลานคอนเสิร์ตนะครับ ตรงนู้นจะเป็นลานคอนเสิร์ต มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งรับประทานอาหารชมคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตไปด้วยครับ ลานคอนเสิร์ตก็จะประมาณนี้ครับ วันงานจริงสถานที่ตรงนี้คนแน่นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวอีกครั้งหนึ่งให้ดู ถ่ายอีกครั้งหนึ่งให้ดูวันงานจริงครับ ซุ้มร้านค้าร้านขายนะครับกำลังลงกำลังจัดของจองล็อก บรรยากาศคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ร้านค้าร้านขายของดังๆก็มากันเยอะนะครับ มาจากต่างถิ่นต่างจังหวัด มาจองซุ้มจองเต็นท์ลงเพื่อจะจับจองขายของ เต็มหมดเลยครับข้างถนน